สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่าน วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
เจอหมากแชมป์ประเทศไทย ม้าเทียมตะบองคู่ ใครดี ใครอยู่
วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเดิมนะฮะช่างยัน ก็อยู่กันในหมากรุกไทยออนไลน์ขั้นเทพนะครับ ก็จับคู่มาเจอกับคุณม้าซ้าย เอ้ยม้าชายหาดแหมม้าซ้าย เอ้าเราก็เป็นม้ายงขวานะครับ เพื่อนๆ FC นะฮะ ดูแล้วรูปทรงของคู่ต่อสู้นี่น่าจะเป็นม้าโอ้เปิดม้าเทียมตะบองคู่แน่เลยนะแบบนี้เอาหมากของพี่โกะมาเล่นเจอกินตัดกบเข้าไปก่อนโอ้โหหมากพี่โกะนี่โคนตัวนี้แรงนะครับเพื่อนๆนะแหม เขาเป็นแชมป์ประเทศไทยนะครับตอนนี้เอาเรือมากดหน้าขุนไว้ก่อนเอา หลบไปแล้วนะ ทำลายโครงสร้างหน้าเบี้ยไว้ก่อนนะครับนะแหม พอพี่โกะได้แชมป์นี่ม้าเทียมตะบองคู่รู้สึกจะขายดีจริงนะ แต่นี้เรากินตัดเข้ามากินตัดเข้ามาเราก็ แม่จะแลกม้าดีไหม เอาเม็ดแทงเอาเบี้ยแทง เอาอะไรเบี้ยแทงดีกว่าแทงมายัดเข้าไปโอ้โหคู่ต่อสู้กินเข้ามาเลยนะครับ โอ้เราก็ใช้โคนกินบ้างนะกินตัดกันเข้าไปเหลือม้าคนละตัว กินเปิดแบบนี้ แม่โคนอยู่กับใครเอาเม็ดกินกบเข้าไปอ๋อ ขุนมาขุนมาผูขุนมาผูโอ้โหรู้สึกว่า แต้มนี้แบบนี้นะฮะจะเปิดหน้าแรกนะ เปิดหน้าแรกกันเลยนะเอาช่างยันก็ปูเบี้ยขึ้นไปอีก แต้มนี้คู่ต่อสู้เอาเรือมากดเรือเอาเรือมากดเรือไม่เป็นอะไรนะครับนะ เพราะเรือเจอเรือนี่ก็กินกันเข้าไป จังหวะนี้ก็ปูเบี้ยเข้าไปอีกนะฮะดันเบี้ยเข้าไป อ้าว ดูไปดูมาอ๋อดูไปดูมาก็ พอกันพอกัน แต่นี้คู่ต่อสู้เอา เม็ดขึ้นมาต่อ เม็ดขึ้นมาต่อ เม็ดขึ้นมาต่อเรากินเขากินขึ้นมา ดูแล้วก็ นะ พินิจพิจารณาแล้วนะเราเดินก่อนกินก่อนได้ที่เดินก่อนเอาเม็ดกินกู้เข้าไป หมากรุกนะเดินก่อนกินก่อนนะฮะได้เปรียบเขาตรงนี้แหละ คู่ต่อสู้เอาเบี้ยกินตัดเข้ามาเอ้า โอ้โหเขาน่าจะใช้โคนกินเข้ามานะ ใช้เบี้ยกินขึ้นมาเบี้ยเขาก็ฟันหลอ แต่ก็ยังระเบิดหน้าบ้านเราไม่ได้นะแต่นี้จังหวะนี้ก็ยัดเบี้ยขึ้นไปบ้างนะฮะ โอ้โหขุนเขาอยู่นะ องครักษ์เพียบ เอา เขาแทงเบี้ยมาต่ออีกแล้วมาต่ออีกแล้วระเบิดออกไปเลยกินกวกเข้าไป เขาก็กินตัดเข้ามา กินตัดเข้ามาจังหวะนี้ เอาโคนยัดเข้าไปอีกนะ โคนยัดเข้าไปเอาม้าสับเข้าไป คู่ต่อสู้โอ้ ขยับขุนหนีนะฮะ ขยับขุนหนีแล้วโคนตัวนี้ ยังไม่ขาดยังไม่ขาด แต้มนี้ก็ยกม้าขึ้นไป ยึดตำแหน่งยึด center ไว้ก่อนนะ ดูว่าคุณม้าชายหาดโอ้เอาม้าลงมาอ๋อ ม้าจะมาลงบ่อ ม้าจะมาลงบ่อ ลงบ่อมีไม่มีไม่มีตำแหน่งอะไร แต่นี้ก็ ขึ้นโคนขึ้นไปก่อนดีกว่า ไปรับ เบี้ยนะไปรับเบี้ยเราดีกว่า คู่ต่อสู้เอาเรือมากดนะจะออกมาหลังบ้านก็เอาขุนมากันไว้ ไม่ให้ขึ้นไม่ให้ม้าไม่ได้หรอก นะ จังหวะนี้ก็ต้องกันไว้ก่อน แต่เรือเข้ามาไม่ได้นะครับเพราะว่าเรามีม้าอยู่แล้วนะ แบบนี้ก็ บูแหลกนะแล้วแหกค่ายเข้าไปแทงเบี้ยเข้าไป เบี้ยเราจะได้เป็นเบี้ยคู่ๆเข้าไปก่อนนะ คู่ต่อสู้กินมาเราใช้เบี้ยกินขึ้นไปได้แบบเบี้ยสวยงามเลย ก็ต้องดูนะคู่ต่อสู้จะกินหรือไม่กิน ถ้าไม่กินโอ้เอาเรือออกเอาเรือออกมาจังหวะนี้จะเอามาตีลุกโอ้มาตีผ่องก็มาผ่องไม่ได้อยู่ดีนะ ผ่องก็มีม้ากันอยู่แล้วนะมาผ่องไม่ได้มาผ่องไม่ได้ เราก็ ต้องหมุนนะ หมุนโคนดีกว่านะเอาโคนมาโจมตี มาตรงหน้าขุนเขาดีกว่านะเพราะว่าโคนเรา ตัวนี้ ผมว่ามันไม่ได้ใช้นะ เอามากันขุนอย่างเดียวนะเอา
แต้มนี้ก็ ถอยโขนกลับมานะ ถอยโคนกลับมา โอ้เขากินเบี้ยเรากินด้วยนะกินกวบเข้าไปด้วย จังหวะนี้ คู่ต่อสู้ ละลายเบี้ยนะแทงเบี้ยเข้ามานะ แทงเบี้ยเอาเขากินเบี้ยเรากินมา แต้มนี้ เอาโคนขึ้นไปกินม้า มาไปไหน โอ้เขาเอาม้ามาไล่เรือจับกินโคน งั้นก็ เอาเรือจับกินม้าเข้าไป เอาเรือจับกินม้าไปต่อม้าไหม จะเอาเบี้ยไงไหมโอ้กินเลยนะฮะกินโคนก็เอาเรือกินกบเข้าไปโอ้ เขาได้กินสองตัวนี้อีก เดินก่อนกินก่อน
หมากรุกเราก็ต้องมีเทคนิคนะครับนะถ้าเอาขุนไปจับกินเบี้ยเขาก็ควรผูก จังหวะแบบนี้ก็เอาเรือออกก่อนดีกว่านะครับนะ เราไม่จำเป็นต้อง เอาขุนไปกินเบี้ยนะเอาเรือไปตีผ่องอ้าวเขารู้ทันนะเขารู้ทันแบบนี้ นะกลัวเราเอาเรือไปพอง เมื่อกลัวเอาเรือไปพองก็เอาเรือไปจับกินโคนดิ กินโคนได้ไหม แบบนี้ก็เรือไปจับกินโคน เขา จับกินโคนจับกินโคนฮะโคน เขาขาดนะครับนะ จังหวะนี้เขาก็ เอาเรือมาผูก เมื่อเอาเรือมาผูก เราก็ ขยับขุนขึ้นไป จี้ตำแหน่งของเบี้ยคว่ำนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ใช้ขุนขยับก็มาผูกโคนนะครับเพราะว่าอนาคตโคนอาจขาดได้นะครับ แต้มนี้เห็นแล้วนะฮะ เราไม่จำเป็นต้องเอาขุนไปกินเบี้ยนะเพราะว่ากินแล้ว เราอาจจะโดนโจมตีได้แต่นี้ก็เอาเรือออกมาก่อนนะเรือตัวนี้ไม่ได้ใช้นะ ขยับเรือสกรูถอยหลังเข้ามานะ คืออย่าไปกินนะกินก็โดนเขาตีลุกนะวุ่นวายนะเอาตัว ของคู่ต่อสู้เป็นเขาเรียกเป็นโลกกำบัง แต่นี้เขาก็ยัดโคนขึ้นมาหวังกินเบี้ยแล้วลุกด้วยนะ แบบนี้จังหวะแบบนี้นะ หมากรุกก็ต้อง เขาเรียก อะไรอ่ะต้องหาที่เดินนะ ทิ้งไปบ้างอะไรไปบ้างนะครับนะเขากินแล้วก็ถอยลงมาเขาแทงแล้วก็ขึ้นไปอะไรแบบนี้อ่านเยอะๆแบบนี้ดูแล้วเขาก็จะกินเบี้ยก็ให้เขากินไป แต่เราจะเอาเรือออกไปตีลุกแล้ว แต่นี้ก็ เอาเรือ ออกไปของ8เลยนะออกไปสุดๆนะ กะไปตีพองเขาบ้างนะครับเพราะว่าเรือเราอยู่ที่ของ6นะฮะเดี๋ยวเราตีลุกของ7ด้วย แต่นี้ปล่อยฮะปล่อยถ้าคู่ต่อสู้ก็กิน กินแบบนี้เราไม่กินตอบนะครับนะถอยกลับมาเลยนะเขาจะหงาย ก็ต้องปล่อยให้เขาหงายไปนะครับ ถ้าเขาจะเอาเรือมาตีลุกก็มีม้ากันอยู่ แบบนี้ ก็ไม่น่านะไม่น่าจะ มีอะไรนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้โอ้ เขาเอาโคนไปไล่เรือก็เอาเรือตีพ่องก็ไปก่อนนะเดินก่อนพ่องก่อนกินก่อน คู่ต่อสู้ติดเรือก็เอาเรือกินเรือกวบเข้าไป คู่ต่อสู้นะเลือกกินเอาเลยนะครับเอาโคนกินแต้มนี้ก็เบี้ยตรงนี้ก็ขาดสิครับกินกวบเข้าไปโอ้โห นะ เอาแล้วนะครับก็มีเอาเรือลงมาจับกินเบี้ยกินโคนก็ว่ากันไปนะ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ก็อ๋อ ก็เดินก่อนเรานะ เอาเรือมาจับกิน โคนเราก็เอาม้า เอาโคนหนี เอาม้าดีกว่านะเอาม้าไปกินเบี้ย ม้ากินเบี้ย กบเข้าไป กินเบี้ยแล้วก็นะผูกโคนไปในตัวด้วยนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของคู่ต่อสู้นะฮะหุ่นเขาอยู่ไม่ดีนะครับ นะหมากรุกก็ต้องวัดกันที่ตำแหน่งเหมือนกันนะครับแต่นี้เขาดันโคนขึ้นมาก็ดันโคนขึ้นไป เอาแล้วนะครับมาวัดกันโอ้โห โอ้โหเหลือบดูเวลาเอาเวลามาอีกแล้วโอ้โหเหลือ54 52เอา ทันไหมเนี่ยโอ้เอายังไงไปไงเอามาไปมาไป มาไป44แล้วโอ้ยมาไปโคนไป โอ้โอ้ไม่ก็เอามาก่อน โอ้ย ตายแล้วไม่ได้ดูเวลาเลยเนี่ยโอ้โหตาย จะทันหรือเปล่าเอาเขาเสริมโคนเสริมโคนเรา เอาเสริมโคนด้วยเอาเสริมโคนไปด้วยโอ้โห เอา35อีกแล้วโอ้ตายแล้วช่างยันเอ้ยมัวแต่ภาคมัวแต่ อะไรแล้วเนี่ย ทันหรือเปล่าโอ้โหกูต่อสู้รัด เวลาเหลือ3 นาทีแล้วเหลือ35โอ้เรือเอาเรือไปกันเอาเรือไปกันเอาเรือไปกันตำแหน่งนี้ก็เอา เอาโคนตีลุกเข้าไป แล้วก็เอาเรือตีลุกเข้าไป จนสวยงาม โอ้โห ไม่ดูเวลาเลย เกือบไปแล้วไม่เรา ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันเยอะๆนะครับ วันนี้ก็มีมาให้ FC ได้รับชมกันอีกหนึ่งเกมนะฮะ หายใจไม่ทันเลยนะครับท้ายคลิป วันนี้ช่างยันขอตัวลาไปก่อน แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย